สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทีมเภสัชกรโรงพยาบาลพระรามเก้าก็จะขอมานำเสนอวิธีการใช้ยา Favipiravir ซึ่งเป็นยาต้านไวรัสที่ใช้ในการรักษาโรคโควิด -19 นะคะ ยาตัวนี้ทำงานโดยการออกฤทธิ์ยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสโควิดในร่างกาย ซึ่งก็จะทำให้อาการของโรคโควิด -19 ทุเลาลงไม่ลุกลามจนเป็นหนักนะคะ ข้อสำคัญที่ต้องมาทำวิดีโอแนะนำกันนี้ก็เพราะว่ายาตัวนี้ต้องทานให้ถูกวิธีค่ะ เริ่มที่คนไข้ผู้ใหญ่ก่อนนะคะ ในกรณีที่คนไข้มีน้ำหนักตัวน้อยกว่าหรือเท่ากับ 90 กิโลกรัม ในวันแรกที่เริ่มรับประทานยา คือมื้อที่ 1 และมื้อที่ 2 จะรับประทานยา 9 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นมื้อที่ 3 ถึงมื้อที่ 10 จะรับประทานยา 4 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงค่ะ ส่วนคนไข้ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า 90 กิโลกรัม ในวันแรกที่รับประทานยาคือมื้อที่ 1 และมื้อที่ 2 จะรับประทานยา 12 เม็ดทุก 12 ชั่วโมง และตั้งแต่มื้อที่ 3 จนถึงมื้อที่ 10 จะรับประทานยา 5 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงค่ะ ส่วนในกรณีของผู้ป่วยเด็ก คุณหมอและเภสัชกรจะทำการคำนวณปริมาณยาที่ต้องใช้ตามน้ำหนักตัวของน้องมาให้นะคะ แต่จะต้องทานทุก 12 ชั่วโมงเหมือนกัน เพื่อให้ง่ายและสะดวกกับผู้ป่วยนะคะ ทางทีมเภสัชกรโรงพยาบาลพระราม 9 จะจัดยาแยกออกเป็นซองระบุมื้อที่จะต้องรับประทานไว้ให้เลยตามที่เห็นในภาพนี้นะคะ ซึ่งในการรับประทานยาทุก 12 ชั่วโมงจะต้องเป๊ะนิดนึงค่ะ คือถ้าเริ่มมื้อแรกที่เวลาเท่าไหร่ มื้อต่อไปจะต้องบวกไปอีก 12 ชั่วโมงนะคะ เช่น มื้อแรกเริ่มที่ 8 โมงเช้า มื้อต่อไปคือมื้อที่ 2 ก็จะเป็นเวลา 2 ทุ่ม มื้อที่ 3 ก็จะเป็น 8 โมงเช้าของวันถัดไป และมื้อที่ 4 ก็จะเป็น 2 ทุ่มของวันถัดไปแบบนี้นะคะ ยา Favipiravir เป็นยาที่ไม่จำเป็นต้องรับประทานสัมพันธ์กับมื้ออาหารนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะต้องรับประทานยาให้ตรงเวลาทุก 12 ชั่วโมงค่ะ ขอแนะนำเคล็ดลับที่จะช่วยให้ไม่ลืมทานยาด้วยนะคะ ข้อแรกคือให้เริ่มยาที่เวลาที่ลงท้ายด้วยจุด00 นาฬิกา เช่น 7 โมงเช้า 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า หรือ 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ในกรณีที่เริ่มการรักษาช่วงบ่าย ก็จะทำให้จำได้ง่ายและไม่ลืมยาค่ะ ข้อที่ 2 แนะนำให้ตั้งเวลาเตือนในโทรศัพท์ของท่านทุก 12 ชั่วโมงนะคะ ให้ส่งเสียงเตือนขึ้นมาจะได้ทราบว่าถึงเวลาทานยาแล้วค่ะ ยา Favipiravir เป็นยาที่ต้องรับประทานต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อย 5 วันตามที่คุณหมอสั่งนะคะ ถ้ารับประทานยาได้อย่างถูกต้องครบถ้วน ยาก็จะออกฤทธิ์ได้เต็มที่ให้ผลการรักษาที่ดีค่ะ ด้วยความห่วงใยจากโรงพยาบาลพระรามเก้า